อาจารย์คะถ้าเกิดว่าเงินเนี่ยสำหรับโครงการคนละครึ่งนะคะ เข้าเป๋าตังไปที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ เราจะสามารถเอาไปซื้อลอตเตอรี่ออนไลน์ได้ไหมอะคะ
คือเขาบอกแล้วว่าคนละครึ่งเนี่ยซื้ออะไรไม่ได้
ค่ะ
เขาบอกมาตั้งนานแล้วเช่น
ค่ะ ก็จำไม่ได้อ่ะ
ไปซื้อน้ำมันไม่ได้ไปเติมน้ำมันไม่ได้
ค่ะ
ไปซื้อเบียร์ไม่ได้ซื้อเหล้าไม่ได้บุหรี่ไม่ได้
แอลกอฮอล์ ค่ะ
ซื้อหวยรัฐบาลไม่ได้
อันนี้ชัดเจน
แต่ซื้อหวยใต้ดินได้
<laughs> อันนี้คนละแบบ
ถ้าไม่ได้เพราะว่าไอ้คนที่จะรับแทงหวยใต้ดินมันก็ต้องเป็นร้านค้าจดทะเบียนมันไม่ได้
ถูกไม่ได้อยู่แล้ว
เพราะร้านค้าที่คุณจะไปซื้อเขาไม่สามารถที่จะเป็นผู้รับเงินจากคนละครึ่ง
ค่ะ
เพราะคนละครึ่งทางฝั่งร้านค้าเนี่ยเขาต้องไปขึ้นทะเบียนเขาก็จะมีเกณฑ์ว่าคุณทำธุรกิจอะไรขายอะไรยังไงถึงจะขึ้นให้
ค่ะ ค่ะ
มันไม่ได้จ่ายเป็นเงินสดมันเป็นการโอนต่อโอนใช่ไหมเพราะฉะนั้นซื้อสลากออนไลน์ ต้องใช้เงินสดของคุณครับ
ชัดเจนค่ะ